ครับ มีการปรับเปลี่ยนกันไปบ้างเล็กน้อยนะครับ อันนี้ครับก็ทำการ เสี่ยงแดนเสี่ยงว่าใครจะได้เขี่ยบอลนะครับผู้ตัดสินในวันนี้นะครับเป็นคุณวิวัฒน์จำปาอ่อนครับ และผู้ช่วยผู้ตัดสินครับคุณภูสวัสดิ์สำราญสุขคุณศรีสุวรรณบุญนำครับ นี่ครับแล้วก็ผู้ตัดสินที่สี่ครับคุณไพศาลเบนเคมอาลีครับ ก็เป็นทีมงานที่ ตัดสินในเกมบิ๊กแมตช์มาบ่อยครั้งนะครับนำโดยคุณวิวัฒน์จำปาอ่อนนะครับส่วนห้อง วี อาร์ ครับเป็นคุณชัยฤกษ์งามสมและคุณนรินทร์วงประภัยพักนะครับก็ดูแลรับผิดชอบในส่วนของ part Video Assistant Referee นะครับ
เมื่อวานนี้ก็
นี่แล้วมงมาอาแล้วครับหลุดมาแล้วเจริญศักดิ์ตรงนี้เร็วกว่าแล้วเด้าล้มลงไปผู้ตัดสินผู้ตัดสินวิวัฒน์บอกไม่ใช่จุดโทษครับนี่ครับ
มี โอ้โห
โบกมือ bye bye เลยครับแล้วโอ้โหโวยเลยครับเจ้าเท่ครับ
โอ้เจริญศักดิ์วงกรหลุดเข้าไปจังหวะนี้
นี่ครับแล้ว นี่ครับคือผู้เล่นของเคียวสมุทรเองก็บอกให้ดู วี เอ อาร์ ครับ
นี่ฮะ
อืมตรงนี้ธนเศรษฐ์สุจริตเนี่ยไม่โดนบอลนะครับแต่ดูเหลี่ยมนี้ครับ
อ
อุ้ยื
ม
อุ้ยลูกนี้นี่ <laughs> โอ้โหแล้วสุดท้ายครับซาริโฟวิชครับแกยั่วครับนี่ครับรับใบเหลืองไปคนแรกของเกมเลยครับ
อือหือ จันวิวัฒน์ค่อนข้างจะมั่นใจในการตัดสินของตัวเองนะครับ แล้วก็ทางห้อง วี อาร์ ก็ไม่ได้มีการทักอะไรมาด้วยครับ
นี่ครับก็ รับใบเหลืองไปครับจังหวะที่ไปโวยใส่ผู้ตัดสินวิวัฒน์จำปาอ่อนนะครับสำหรับอาริสซาริโฟวิชครับ อืมอ่าเนี่ยครับยังสื่อสารอยู่นะครับ
อ้าวมาแล้วครับ
ยังสื่อสารอยู่ครับ เอาละครับขอไปดูเองกับตาครับจะได้ชัดๆครับเพราะว่าจังหวะที่ล้มลงไปตรงนั้นเนี่ยผู้ตัดสินวิวัฒน์จำปาอ่อนโบกมือให้เล่นต่อนะครับแต่
โอ้โห
วี อาร์ คงท้วงมานะครับไปดูชัดๆครับ
ก็ follow ภาพตามที่คุณผู้ชมต้องการเลยครับ ดูกันไปพร้อมๆกับพวกเราผู้บรรยายเนี่ยแหละฮะ
แต่ถ้าดูตรงนี้เนี่ย โดนอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าธนเศรษฐ์ไม่โดนบอลเลยครับเนี่ยครับแล้วขาขวาไปสะกิดนักแข้งขวาของเจริญศักดิ์ตรงนี้เนี่ยครับ
เป็นจังหวะ follow through เลยฮะคือจังหวะแรกเนี่ยไม่โดนแต่แรงเฉื่อยของเท้าขวา เนี่ยฮะไปแตะเข้าหน้าแข้งของเจริญศักดิ์เต็มๆครับอยู่ที่ดุลยพินิจของผู้ตัดสินแล้วครับทีนี้
คือบอลตรงนี้เนี่ย ไม่โดนบอลชัดเจนนะครับธนาเศรษฐ์แต่ว่า เท้า ที่มัน follow ไปแรงเฉื่อยตรงนั้นนะครับก็ไปปะทะโดนนักแข้งของเจริญศักดิ์อ่าแล้วมาแล้วครับผู้ตัดสินวิวัฒน์จำปาอ่อนดูมาเรียบร้อย แล้วสัญญาณตรงนี้ครับ จุดโทษครับนี่ครับ
โอ้
ชัดเจนครับเพราะถ้าดูจากภาพ วี อาร์ เราก็ได้เห็นนะครับว่าธนเศรษฐ์ ไม่โดนบอลนะครับแล้วไปโดนนักแข่งคนนี้ครับโอ้โหความเร็วของแกนี่วิ่งมาจากข้างหลังแท้ๆครับแต่แซงเฉยเลยครับเจริญศักดิ์วงกร
คือเล่น หนึ่งสอง กับเพื่อนแล้วสตาร์ทออกจากข้างหลังนะฮะข้างหลัง แนวรับของราชบุรีแต่แซงฮะแล้วสุดท้ายไม่มีทางเลือกครับอาจารย์วิวัฒน์เมื่อดู วี อาร์ ด้วยตัวเองแล้วเนี่ยก็ต้องให้ครับ นี่ฮะจังหวะ follow through แล้วเป็นแรงเฉื่อยนะฮะ คือธนาเศรษฐ์เนี่ยจังหวะแรกไม่โดนแต่มาเป้งตรงนี้ฮะ เข้าเท้าขวาเข้าแข้งขวาของทาง เจริญศักดิ์แล้วก็เป็นจุดโทษครับ
คือตรงนี้มันเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยครับยังยังไงกันอยู่ครับยังประท้วงกันอยู่ครับ โอ้โหนี่ครับผู้ตัดสิน วิวัฒน์จำปาอ่อนโบกมือบอกให้ หนีไปเลยครับที่เหลือออกไปครับฟิลิปโรเลอร์มาคุยคนเดียวครับ
แต่ทีนี้ผมมีข้อสงสัยเหมือนกันครับคุณสุประชัยครับ
ครับ
แล้วแล้วอาริสซาลิโฟวิชที่โดน ใบเหลืองไปจากจังหวะที่ไม่เห็นด้วยกับการตัดสินของอาจารย์วิวัฒน์นี่ยังไงครับ
โอ้แจกแล้วแจกเลยหรือเปล่าครับถ้าแบบนี้ครับ
<laughs>
เพราะว่าโอ้โหแกก็ไปโวยเพราะแกก็คงเห็นเหมือนที่เราเห็นเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าผู้ตัดสินจังหวะแรกตัดสินไปแล้วนะครับโบกมือบอกว่าให้
ใช่ครับ โอ้
เกมเดินต่อนะครับ
ครับ
แต่ตรงนี้ชัดเจนครับว่าเป็นจุดโทษไปแล้วครับแล้วก็ confirm การตัดสินจาก วี อาร์ อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ
เท่ากับซาลิโฟซาลิโฟวิชนี่เดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวต้องมาดูกันกรณีนี้ว่าว่าจะยังไงครับ
โอ้โห อ่าครับแล้วอยู่ที่บอลครับเป็นบรอสทาเดลี่ครับ ถ้าลูกนี้ยิงเข้าประตูที่ยี่สิบเอ็ดจะมาทันทีเลยครับ
เดนิสมูริโลไล่เข้ามาเหรอ จะหนีอีกครั้งหนึ่งครับทางบาลอสทาเดลี่
อ่าครับต้องดวลกับกำพลปฐมอัครกุลครับ
แต่ทั้งหมดทั้งปวงต้องถามคนนี้ครับว่ายอมหรือเปล่านะครับกำพล
แล้วก็ตามกติกานะครับผู้ตัดสินก็จะไป mark จุดแล้วครับว่าเท้านี่ต้องอยู่บนเส้นอย่างน้อยหนึ่งข้างนะครับ นี่ครับภาพรู้เลยครับตัดมานี่ดูที่เท้ากับเส้นประตูเลยครับ แล้วสัญญาณมาครับ บรอสทาเดลลี่ด้วยขวาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหทิศทางนี่ไปถูกครับกำพลแต่มันแรงเหลือเกินลอดตัวหาครับเล่นมาแล้ว อืมไม่ตรงจุดอีกครับมีมีลูกบอลเข้ามาอีกใบหนึ่งครับ
<laughs> ยิ่งจะรีบยิ่ง ดูจะอุปสรรคเยอะนะฮะ
จักรพันธ์ครับเล่นตรงนั้นใกล้ๆนพพลจ่ายเข้าตรงกลางโอ้โหแล้วเสียบอลตรงนี้อันตรายแล้วครับลอยมาหมดแล้วแล้วดูครับคาราบูเอจะเลือกเล่นยังไงครับ พามาเองคาราบูเอไปเองครับดวลกับพิรดลไปได้คาราบูเอแล้วเจอเหนียวล้มลงไปผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกของราชบุรีโอ้โหยั่วเลยครับคาราบูเอ แล้วโดนใบเหลืองไปด้วยครับพีรดล
คือทางขวาเนี่ยมีฟิลิปโรเลอร์ขอบอลอยู่แต่คาราบูเอมั่นใจในความฟิตและความเร็วของตัวเองเลือกที่จะฉีกมาซ้ายครับแล้วสุดท้ายเป็นพีระดลต้องไปทำฟาวล์รับใบเหลืองไปในจังหวะนี้ครับ พีระดลเนี่ยมีค้างมาจากจังหวะเมื่อกี้ด้วยนะฮะ
อืมนี่ครับก็รับใบเหลืองไปครับกัปตันทีมของเจ้าถิ่นครับ
สุด
จังหวะของคาราบูเอแกมา
นี่ฮะทางขวานี่ฟิลิปโรเลอร์นะแต่แกไม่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 มองเลยครับ มุ่งจะไปทางนี้แล้ว พีระดลก็ตามสุดนะฮะ แล้วก็มีโตติเนี่ยมาแซนด์วิชอีกคนหนึ่งด้วยครับยอดเยี่ยมครับคาราเวจังหวะนี้
ตอนนี้ทดรับบาดเจ็บ เกินที่ผู้ตัดสินยกแล้วนะครับตอนนี้กำลังจะเข้านาทีที่หกคนนี้ก็ น่าจะสบายใจผ่อนคลายขึ้นนะครับในช่วงแบบนี้เนี่ยนำห่างสองประตูครับ บรรยากาศมานั่งสำรองนี่ต่างกันชัดเจนครับแล้วดูครับ จังหวะฟรีคิกน่าจะเป็น action ท้ายๆของ เกมวันนี้แล้วแหละครับ
ก็ราชบุรีจะขึ้นมาเป็นอันดับเจ็ดนะครับจะขึ้นมามีเป็นสี่สิบเอ็ดคะแนนแต้มจะเท่ากับทาง เอส ซี จี เมืองทองครับ
แล้วก็เท่ากับสมุทรปราการซิตี้ด้วยเลยครับ
ครับ
อืมแล้วผู้ตัดสินวิวัฒน์จำปาอ่อนครับตอนนี้ทดเกินไปนาทีครึ่งแล้วครับ
มาดู VAR เลยครับ
โอ้
อืม
เช็ค VAR ครับ อืมช็อตตรงนี้แหละครับ ที่อาจจะมองว่า เป็นใบแดงเลยนะครับเนี่ยเช็ค เหตุการณ์ใบแดงเลยครับ
อืมมองว่าโตติเป็นตัวสุดท้ายเพราะว่าพีระดลเนี่ยล้มแล้วแต่ว่าต้องดูว่าคนทำฟาวล์เนี่ยเป็นพีระดลแต่ว่ามือโตติครับมีไปคว้าในจังหวะที่พีระดลล้มไปแล้วครับเนี่ยแล้วมันเป็น professional foul ได้ครับ
อืม คือจังหวะเมื่อสักครู่ที่ พีระดลไปคุยเนี่ยจะเป็นจังหวะตรงนี้แหละครับว่า ตัวเขาเองเนี่ยเสียหลักล้มไปก่อนนะครับ แต่คนที่มาดึงจังหวะสุดท้ายเนี่ยเป็นดานิเอลโตติครับมือซ้ายของเขาครับ
วันนี้ก็เป็นการเช็ค VAR ครั้งที่สามของอาจารย์ วิวัฒน์จำปาอ่อนนะครับ สองลูกแรกจากจังหวะจุดโทษแต่คราวนี้มาเช็คเรื่องใบแดงครับ
แต่ว่า คือถ้า จะพูดกันตรงๆเนี่ย สกอร์หรือว่าผลการแข่งขันไม่น่าเปลี่ยนแล้วล่ะครับแต่มันจะมีผลต่อเรื่องการติดโทษแบนหรือว่าจังหวะการให้ใบเหลืองใบแดงสลับตัวกันแบบนี้ครับ
ครับนี่ก็ นี่ขนาดเวลาหมดไปแล้วนะฮะแต่ว่ายังอยู่ในช่วงเวลาที่อาจารย์วิวัฒน์เนี่ยคำนวณไว้ว่ายังอยู่ใน เวลาแบบนี้ในการทดเวลาครับแล้วกลับมาแล้วครับลุ้นกันครับคุณผู้ชมครับ
วิ่งกลับมาครับผู้ตัดสินวิวัฒน์จำปาอ่อน โอ้โหแล้ว
ยังไงครับ เรียกมา
ตัดสินน่าจะเรียกมาแล้วครับตรงนี้ครับแล้วจะว่ายังไงครับ
อืม
อ๋อนี่ครับยกเลิกใบเหลืองของพีระดลครับแล้วแจกใบแดงให้ดานิเอลโตติเลยครับโอ้โห นี่ครับคือถ้าเราดูจาก VAR ชัดเจนนะครับว่าโตติเอาแขนไปเหนี่ยวคาราบูเอชัดเจนครับซึ่งจังหวะที่ยกเลิกใบเหลืองของพีระดลก็ตัดสินถูกต้องนะครับแต่ใบแดงของโตตินี่ก็แม่ใจร้ายไปนิดนึงครับแต่ว่าว่าไม่ได้ครับเหมือนที่คุณสุรชัยเรียนแล้วครับเป็น professional foul ครับ
คือโตติฮะพอผู้ตัดสินเดินไปยกเลิกใบเหลืองพีระดลเนี่ยแกยิ้มเลยนะฮะแต่สุดท้ายมาชูใบแดงให้แกนี่หน้าแกเปลี่ยนไปทันทีเลยฮะ นี่ฮะแต่ว่าตามกติกาถ้าว่ากันแบบ law of game เนี่ย นี่คือใบแดงครับถ้าผู้ตัดสินจะมองแบบนั้นและนี่ครับยืนยันแล้วครับดานิเอลโตติครับโดนใบแดงไปในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่เก้าสิบเจ็ดโดยประมาณครับ
ก็ เสียงไปก็เท่านั้นครับต้องเดินออกจากสนามไปครับดานิเอลโตติ โอ้คือจังหวะนี้ยกเลิกใบเหลืองของพีระดลแล้วครับแล้วไปแจกให้โตติแทนครับแล้วขยับไปอีกสเต็ปเป็นใบแดงด้วยนะครับ
เนี่ย หรือมองในมุมโตติเนี่ยโตติมองว่าจังหวะมันเป็นฟาวล์ของพีรดลไปแล้วแกเลยเหมือนกับกระชากให้ บอลมันหยุดนะฮะแต่ว่าเป็นดุลยพินิจของผู้ตัดสินครับว่าตามกฎก็เขาให้ได้จริงๆครับ
อ่าครับแล้วดู